สวัสดีครับ บทสรุปเมื่อคืนนะครับช่วงตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาเจเน็ตเยเลนนะครับประธานเฟดแถลงยังคงอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับให้เหตุผลหลายประการทีเดียวที่สำคัญนะครับก็คือว่า เฟดต้องการดูสถานการณ์ของตลาด Emerging Market ในบ้านเราครับและจีนนะครับว่าจะเอายังไงต่อ และได้ปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี ของสหรัฐลงนะครับเหลือ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสอง ปรับลด Inflation หรืออัตราเงินเฟ้อลงนะครับจากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตลาดหุ้นที่บวกไปในตอนแรกเนี่ย เกิดความสับสนพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ เอส แอนด์ พี ที่เกิดความผันผวนดาวโจนส์ ปรับตัวติดลบอันนี้ส่งอยู่ที่ทองคำเต็มๆนะครับปรับตัว rebound ขึ้นมาแรงทีเดียวล่าสุดเช้านี้อ่อนตัวเล็กน้อยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่อนตัวเข้าซื้อครับ ถึงเป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ค่อยตัดกำไร Short Against Port เข้าไม้แรกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ